อัดคลิปไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรหรอก อันนี้เส้นชีวิต ป้าดอันนี้เส้นคำนี่ลูก หนูมีเส้นอันนี้ หนูมี โอ้โห นี่ลูกค้าดูนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเจดีย์เงิน คนแบบนี้จะมีตังค์นะนี่ หนูมีเจดีย์เงินนะลูกที่ตรงนี้เนาะแต่คุณแม่ไม่มีนะ
ค่ะ
แต่ของคุณลูกมี แล้วมีเส้นค้ำด้วย อันนี้เส้นสมอง
ค่ะ
เส้นชีวิตกับเส้นสมองอยู่ห่างกันนี่เป็นคนใจบักใหญ่ นี่แหละใจใหญ่บ่
ค่ะ
นี่ใจใหญ่สุดยอดเลย ทั้งสองข้าง กล้าได้กล้าเสียสุดชีวิตเลยนะคะ อันนี้ไฟเนาะ
ค่ะ
อันนี้ออกเรื่องความรักครอบครัวจะไม่ค่อยดี อันนี้เส้นชีวิต อันนี้เส้นค้ำเนาะ อันนี้เส้นสมองหนูแยกเป็นสองแฉก ความคิดความอ่านบริหารธุรกิจดีมากเลย มันเป็นสองแฉกเนาะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เส้นสมองแล้วก็เส้นวาสนามาร่วมทำให้เป็นแฉก เส้นวาสนาเยอะด้วย ต่อไปจะรวยมากนะอีหนูนี่ นี่ นี่ แต่แปลกมากนะ ไม่รู้พ่อแม่ว่าไม่มีมรดก แต่หนูจะได้มรดก มีเส้นมรดกขึ้น ไฟที่รักทางไหนบุเสียมาให้
อืม
นี่ได้เส้นได้มรดก
เหมือนกับว่าตอนนี้หนูจะกู้บ้านแล้วพ่อสิจ่ายซอย
อ๋อเลยค่ะโอ้ค่ะ
แม่นจ้ะ
เนาะ นี่เส้นมรดกเห็นชัดเลย
ก็แสดงว่าที่ลูกบอกให้แม่ฟังอ่ะ
เนาะ
อ่า
ที่ยาว่าย่าน่ะ
อยู่ดีๆยาก็มาว่าสิโอนที่ให้
ย่าจะแบ่งที่นาให้
เนี่ย เห็นบ่ล่ะ เออเห็นไหม
แต่ว่าของพ่อหมดแล้ว
เออ ของใครก็ช่างแต่ว่ามันเป็น
ยาก
ยังรอมา
มรดกเลยเห็นเส้นมรดกอ่ะเออ
ค่ะ
ดีเนาะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยพูด
ดี
อยู่ดีๆมาเอิ้นว่าสิโอนให้ว่าสิโอนให้เพิ่มแบบตอนแรกเราให้แล้วแล้วหมดแล้ว
ดี ดี
หมดแล้ว
ดี
แล้วอยู่ดีๆยามาบอกว่าสิโอนให้เพิ่ม
จะโอนให้อีก
ดีโอ้ย
จ้า
คือดีแท้อีหล่าดูแลเราบ่ล่ะลูกเงินคำกำแก้วใส่ตีนใส่มือ
ทุกอย่างค่ะ
อ๋อจ้าให้
ดีโอ้
ตั้งแต่
ยา
คน
นมย่าก็
ก็ให้
อ๋อ
ให้
นมกับเอนชัวอิหยังจั่งซี้ก็ซื้อให้
โอ
ซื้อไปให้ตลอ้
เลาแม่น
ยลูกดีเนาะ
ด
โอ้ตีหน้าอยู่ไสล่ะล่ะ
อยู่
อยู่
ทางไปเกษตรวิสัยจ้ะหนู
ไอ้ทุ่งกุลาร้องไห้
แต่ว่าอีหล่าจะขายของเพิ่นเด้อบัดนี้เด้ออีหล่าหาเงินได้แล้ว
แม่นจ้ะ
<laughs> ว่าที่ขาย
หนูตั้งว่าหนูสิขาย
แต่ว่าที่ขายเนี่ย
เพราะว่าหนูจะขายให้พี่
อ๋อ
จะมา
น้องที่อยู่นำกันที่ผู้เพิ่นเฮ็ดนาแหมจ้ะ
เอาซื้อที่
โอ้ยจะไปหาขายถ่อและตัวยา
จ้า
บ่ต้องขายเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้า
พออยู่ในนี้อีหล่ามีไร่มีนามีเรือนมีซานเป็นของเจ้าของเด้บ่ต้องขายดอก
จ้าจ้า
เด้อบ่ขายอีหล่าก็มีอยู่มีกินอยู่แล้วเนาะมีเส้นคุ้มครองพร้อมเนาะอยู่ในนี่นี่เห็นบ่มีเจดีย์เงินทั้งสองข้างบักใหญ่พร้อม
จ้า
แล้วก็นี่ เส้นวาสนา เส้นขึ้นมาเนาะใช้ได้ แต่ว่ามีเส้นใจลอย เจ้าชู้อยู่นะหนูอะ
จ้า
<laughs>
ตามสบาย ไม่หนูบอกไว้แล้วว่าตอนหนูดูดวงให้ออกไปข้างนอก
เดี๋ยวรับอะไรเลย
เนาะ
ค่ะ
นะดูเส้นสมรส ปรับเรื่องเจ้าชู้นิดนึงลูก
ไอแอนหัวเรอแล้ว
อัดคลิปให้พี่มานเบิ่งก่อน
เส้นสมรสไม่ค่อยสวยแล้วก็มีเส้นใจลอยก็คือคนเจ้าชู้แหละอย่างอื่นหนูโอเคแต่หนูก็ใช้เงินเก่ง
ค่ะ
นะแต่หนูหาเงินเก่งหนูดวงนี้มีเงินมากเลยหนูเส้นยิ่งอายุยิ่งเยอะเส้นแบบ เนี่ยเส้นรายได้หนูทั้งนั้นเลยเนาะแต่ที่สำคัญหนูเป็นคนกตัญญูนี่คือสุดยอดที่คุณครูชื่นชมนะคะทีนี้ในดวงเกิดหนูเป็นคนดาว เกิดวันศุกร์
ค่ะ
วันศุกร์ตกปุตตะ ตกพยายะ มีหาเงินหาทองได้แต่ใช้เก่งพยายะใช้ออกไปเนาะ
ค่ะ
การเงินเป็นดาว การเงินเป็นดาวอาทิตย์ทายศศักดิ์อากฐานทายอาทิตย์เงินใหญ่ธนังตกปัตตนิตกทาสีเงินหาได้จากคู่ข้องคู่ข้องคำคูณคู่ข้องซอยกันหาเงินหาทองเด้อแล้วก็เป็นดวงใหญ่พร้อมในการเงินเนาะ ปีนี้ปิตาคือพ่อเป็นสีพ่อเป็นสีพ่อจะช่วยเหลือค้ำจุนสิ่งต่างๆให้นะคะพ่อดี
ค่ะ
มารดา มาตาตกสะตกดาวอังคารนะคะตกกระดุมพระตกสุภะแล้วก็สิดีไปไหนดอกก็ดีแล้วนะ
จ้า หมายถึงตอนนี้
เนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ตกอับเดี๋ยวต่อไป
ทีนี้โพคาเป็นดาวพุธ โพคาเป็นดาวพุธเป็นบ้านค้าบ้านขายกัมมะเป็นดาวพุธตัวสิได้ค้าได้ค้าขายเด้อล่ะเด้อ นี่ดี หนูดวงเศรษฐี เพราะว่าหนูนี่เป็นดาว18ดาวเสาร์เป็นดาวเป็นหัวหน้าดาวโจรเด้
ค่ะ จ้า
นางทัพ18มหาจักรพรรดิเนาะ เพราะฉะนั้นดวงนี้ดวงใหญ่มากแต่ปัญหาก็คือหาเงินได้ใหญ่แต่ใช้ใหญ่ ใส่แหวนที่นิ้วกลางทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูก
ซ้ายหรือขวาคะอาจารย์
ทั้งสองเลยเพราะหนูใช้เก่งทั้งคู่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
นะลดลงทีนี้ เรื่องที่ว่า ขายพญานาคนี่ พญานาคก็คือดาวพฤหัสเนาะพฤหัสเป็นลาภะส่วน12นี่ดีลูกเนาะ เป็นขายเฮ็ดได้ลูกเฮ็ดได้ก็มันบูชามันกราบไหว้นำเนาะทำได้รถ การรถหนูคงได้ขายรถตลอดไปค่ะรถเป็นกระดุมพระ
ค่ะ
รถเป็นกระดุมพระในเงินอาชีพหลักคือขายรถ
ค่ะ
อาชีพรองก็คือที่เป็นโชคลาภก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่แต่พญานาคนะ
ค่ะ
พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆดูเฮ็ดได้เบิด
จ้าหนูก็มีพระแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณ
กำลังจะพูดว่าแต่พระสายสีเทาๆอย่างท้าวเวสสุวรรณนี่เทานะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าออกเป็นเทาๆอ่ะหนูจะโอเค นะ
ยิงแอดท้าวเวสเลย
พอเราไปส่งไอ้ลพบุรีนี่มันหยังก็ลูก
อ๋ออันนั้นเป็นองค์ดำแสนสิริอันนั้นเป็นงานปั้นสด
เนาะให้เป็นแบบนี้แล้วหนูจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของตัวเอง1,000,000%ได้มรดก1,000,000%แล้วก็รวย1,000,000%แต่ใช้เงินเก่งละ2,000,000%เด้อ เนาะเดี๋ยวจะดูไพ่ยิปซี